นี่ครับบรรยากาศพี่น้องครับพาพี่น้องครับเบิ่งข้างในพี่น้องครับว่า เพิ่นขายอหย่างนี้ครับพี่น้องครับ คนได้หลายครับมื้อนี้ครับ คนได้หลายครับ นะครับ มาในยี่สิบบาทครับพี่น้องครับ เป็นตังตังลู่ ตังลู่พี่น้องครับ ตังลู่ วันนี้พี่น้องครับขอบคุณครับบรรยากาศครับ มื้อนี้สาวๆหลายเลยครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับ สาวสวยหลายครับมื้อนี้ ครับ ก้อยกุ้งพี่น้อง ครับครับ น้ำปลาหวานพี่น้องครับ น้ำปลาหวานทางพี่ครับ ครับ มักกะโรนีพี่น้องครับโอ้ มักกะโรนีพี่น้องครับ ครับ โอ้พี่น้องครับหมอนทองพี่น้องครับ หมอน
ค่ะลูกค้า
หมอนทองไก่ฉีก
จากถุงมือด้านหน้าเลยพี่พี่ใส่ถุงมือจับดูได้นะ
โอ้ ครับผม มันหมายความว่าครับไก่ฉีกคืออะไรครับไก่
แข็งตัวกรอบนอกนุ่มในนิดนึงค่ะ
อ๋อ
เวลาฉีกออกมามันจะเป็นเส้นๆเหมือนอกไก่
ครับผมโอ้ขอบคุณมากครับโอ้ กรอบนอกนุ่มในเนาะอ้าโถ นี่ดอกอะไรครับนี่ใส่ดอกอะไรเลย
ดอกกล้วยไม้ค่ะ
ดอกกล้วยไม้เนาะอืมพี่น้องครับ พี่พี่เลยพี่น้องครับ ครับพี่น้องป่ะ ย่างไปเรื่อยครับพี่น้องครับมาเบิ่งบรรยากาศ อยู่ด้านในครับเป็นหมอนทองครับเมื่อกี้ครับพี่น้องครับนี่ครับ ข้าวเกรียบปากหม้อพี่น้องครับ ข้าวเกรียบปากหม้อพี่น้อง ครับ ครับผมครับผมโอ้น่าอร่อยมากเลย บรรยากาศคนหลายพี่น้องครับ ขายหมูทอดครับ หมูทอดครับ อือหือ หมูทอดพี่น้องครับ สุดยอดเลยครับ อันนี้ข้าวหมูย่างครับ ข้าวหมูย่างครับพี่น้องครับโอ้
แค่น้ำจิ้มหรือแยกครับ
เออีสานครับพี่น้องครับ คือผักทางอีสานบ้านเฮาพี่น้องทางพี่ครับ ครับนี่ครับ แม่ครัวเฮาครับ ขายครับ ไปพี่น้องครับ กุ้งย่างครับ เต็มเลยพี่น้องครับกุ้งย่าง ครับผม ปลาส้มพี่น้องครับ อืมน่าอร่อยแต่ว่า น่าแซ่บหลายพี่น้องครับน่าแซ่บหลาย ข้าวผัดพี่น้องครับแซ่บแซ่บพี่น้องครับเพิ่นใส่เครื่องปรุงหลายอย่างพี่น้องครับน้ำปลาผงชูรสน้ำตาลพี่น้องครับ หอมบัวหอมบงพี่น้อง ซูชิ เบิดแล้วพี่น้องครับเพิ่นขายจะ ให้คนก็สิเบิดแล้วล่ะพี่น้องครับชิ้นละห้าบาทสิบบาทพี่น้องนั่นพี่ครับ นะครับ นะครับ ขนมเบี้ยงครับขนม อ่า ถังแตกพี่น้องครับขนมเบี้ยงขนมถังแตกแซ่บหลายพี่น้องครับ ครับยำทะเลยำถาดทุกอย่างพี่น้องครับนี่ครับ ยำ พี่น้องครับโอ้ ยำพี่น้องคลิปนี้ยาวๆเลยพี่น้องครับ ยำกุ้งยำปูครับพี่น้องครับ ยำหอยนางรมพี่น้องครับหลายอย่างพี่น้องครับยำยำอืม
ยำดองร้านเดียวกันเลยค่ะ
ครับครับยำครับ
อันนู้นก็สามห้าสามสองร้อย
อืมครับพี่น้องครับครับยำพี่น้อง โอ้
สามห้าสามอย่างร้อยเลย
แซ่บหลายพี่น้องครับ แซ่บหลายอืม แซ่บหลายอืม นะครับให้กับยำกันครับพี่น้องครับ <laughs> เออครับให้ได้เบิ่งพี่น้องครับ อืม ครับ ยำ แซ่บหลายครับพี่น้องครับเพิ่นเฮ็ดครับ เป็นยำแหนมครับพี่น้องครับสามสิบบาทพี่น้องครับ โอ้นี่ครับยำแหนมพี่น้องครับ อืมแต่แซ่บหลายพี่น้องครับ ยำแหนม นะครับทางนี้เป็นแตงโมพี่น้องครับทางพี่พี่น้องครับ อืม ขนมพี่น้องครับทางพี่ครับขนมแต่แซ่บไปหลายพี่น้องครับ ครับไม่เป็นไรครับอืม ขนมเบื้องพี่น้องครับไป โอ้รังผึ้งยังมีนะครับน้ำผึ้งป่ามะนาวสดครับ ตรงนี้สุดยอดเลยพี่น้องครับ อืมผึ้งป่าผึ้งป่าแท้เลยครับโอ้น้ำมะนาวด้วยพี่น้องครับเป็นน้ำมะนาวพี่น้องครับ นี่น้ำผึ้งป่าพี่น้องอืม ครับ น้ำผึ้งป่าพี่น้องครับ เห็นพี่น้องครับประเทศได้ดีพี่น้องครับที่เป็นสามเหลี่ยมเป็นเจดีย์ขึ้นมาพี่น้องครับ แล้วก็เป็นห้างเปิดขึ้นมาพี่น้องครับ เฮ็ดดีหลายพี่น้องครับ ครับ น้ำผึ้งพี่น้องครับนี่ขวดมันครับพี่น้องครับ ขวดมัน ครับ แต่หวานหลายพี่น้องครับน้ำผึ้งลาพี่น้อง น้ำผึ้งป่าครับน้ำผึ้งป่ามะนาวครับสดครับ ไปพี่น้องไป มันไปเฮ็ดขนมพี่น้องครับ อืม ผมก็เพิ่งเห็นพี่น้องครับ อันนี้ชื่อขนมกล่องไม้ขีดใช่ไหมครับ ชื่อขนมกล่องไม้ขีดโอ้ ครับเพิ่นการเที่ยงของเพิ่นพี่น้องครับ เพิ่นนี่เป็นใส่มีมีใส่ข้างในนำพี่น้องครับนึกว่าเพิ่นจะใส่แต่อันนี้ซื่อเป็นเป็นใส่นำ ใส่ฮอทดอกใส่ลูกชิ้นใส่ทุกอย่างพี่น้องครับใส่ปูครับเสนอหน้าครับมีสังขยาปลาแห้งกุ้งพี่น้องครับข้าวเหนียวครับ ข้าวขนุนนี่เป็นทุกอย่างครับพี่น้องครับ ครับบาร์บีคิวพี่น้องครับท่านพี่ครับ บาร์บีคิวครับทั้งพี่พี่น้องอืม ครับอืม อืม แอล พี จี พี่น้องครับโอ้ ยอดเลยครับพี่น้องครับ ท่านดีครับ หกหม้อไข่ครับข้าวหมกห่อไข่พี่น้องครับ อ๋อเถอะพี่น้องครับ เยลลี่พี่น้องครับเยลมีว่าเยลลี่พี่น้องครับ เบิ่งเย็นเย็นเยลลี่เป็นอ่า ซิลิโคนดูดฉีดอาร์ตได้พี่น้องครับ เยลลี่เกลลี่พี่น้องครับ ปึ๊บ อ่ะนะครับบรรยากาศพี่น้องครับ บรรยากาศดีๆให้พี่น้องได้เบิ่งครับมื้อนี้ครับ หลายขนาดเลยครับพี่น้องมื้อนี้ครับ คลิปนี้พี่น้องที่ชอบกดแชร์กดติดตามกดใจเป็นกำลังใจด้วยครับเด้อพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ